สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุนะฮะจากฟาร์ม mu-x นะครับ วันนี้น้าแป๊ะนำเจ้า mu-x 2023 นะฮะมาที่น้ากมลการยางนะฮะ KM Racing นะฮะแต่งจัดหนักจัดเต็มเลยนะ เต็มสูบช่วงล่างแน่น ๆ เลยนะครับ แล้วก็ wrap สติกเกอร์ครึ่งคันมาเรียบร้อยนะฮะในรุ่นนะที่เอามาแต่งนะฮะ mu-x Elegant เครื่อง 1.9 นะครับ สีขาวมุกนะฮะราคาค่าตัวรถอยู่ที่รวมสีขาวมุกนะฮะ1,411,000 บาทนะครับ เราไปดูชิ้นแรกกันเลยว่าใส่อะไรบ้างนะครับล้อนะฮะล้อขอบ 18 เป็นของ Lenso นะฮะดำด้านนะฮะรัดด้วยยาง Toyo ST-3 นะฮะ265 60 18 จบด้วยคิ้วล้อนะฮะดำด้านนะฮะรับกันหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างต่อนะฮะแน่น ๆ เลยนะฮะ เปลี่ยนเป็นโช้ค Profender 4 ต้นพร้อมสปริงโหลดนะฮะ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้วนะครับ หน้า Queen Series ปรับระดับได้ 16 ระดับ เป็นของ Profender นะฮะ ปีกนกคู่หน้านี่แดงๆนี่ปรับองศานะครับ แล้วก็ กันโคลงของ KM สีน้ำเงินนี่นะครับ ข้างหลังเป็น Piggyback ซับแข้งนะฮะ ปรับได้ 8 ระดับนะครับน้าเซ็นเรียบร้อยครับ KM Racing Shop นะฮะ แล้วก็ใส่ชิ้นเดียวเลยฮะ คาดเอวมีไฟของ Carto ชุด V2 นะครับ Employer V2 นะครับ เวลาเราเปิดไฟหรี่เปิดไฟใหญ่นะฮะ ไฟจะติดยาวเลยครับ เดี๋ยวพอเหยียบเบรกไฟจะโชว์ขึ้นครับ เห็นไหมครับ คันนี้ wrap สติกเกอร์นะฮะ wrap สติกเกอร์ขึ้นครึ่งคันงานเรียบร้อยนะ ตรวจสอบคุณภาพเองนะฮะ QC เองทุกชิ้นงานครับ รับประกันคุณภาพ แล้วก็เบ้ามือจับครับ 4 ประตูเลยเบ้ามือจับกันเป็นรอยนะฮะ แล้วก็ กันสาด4บานนี่แถมให้นะฮะ4ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็แถมล็อกยางอะไหล่นะฮะ ฟิล์มนะฮะ ฟิล์มนี่เป็นอย่างดีนะฮะนาโนเซรามิกนะฮะของ Ultimate รับประกัน 10 ปีเลยนะครับ อยู่ข้างนอกมองออกมาจะมืดนะฮะอยู่ข้างในมองออกมาจะสว่าง กันแสง UV ได้เกือบ 100% ครับ เลือกฟิล์มได้นะฮะ40 60 80 นะครับ ต่อไปภายในนะฮะ คันนี้เสริมนะฮะ คันเร่งไฟฟ้าของ A-Box นะฮะเข้าล็อกพอดีนะฮะ ช่องพอดีเลย ใช้ซ็อกเก็ตเสียบนะไม่ปอกสายนะฮะรอบมาเร็วขึ้นขับสนุกขึ้น smooth ขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้นนะฮะเนี่ยมีเสียงนะฮะมีทั้งหมด9เลเวลนะครับน้าปรับไว้ที่ 4 นี่ครับคันเร่งไฟฟ้าต้อง A-Box ครับ ทุกคันนะออกจากฟาร์ม mu-x แถมกล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะฮะบันทึกงานใช้งานได้จริงนะฮะรับประกันคุณภาพนะครับพรม 6D นะฮะกันน้ำอย่างดีนะฮะปูทั้งคันเลยนะครับพรม 6D นะครับให้ดูครับ นี่ฮะ แถว 3ก็มีนะฮะนี่แถวสุดท้ายครับไว้เก็บสัมภาระได้นะฮะ แล้วของที่ติดมากับรถนะฮะชุดโช้คนะฮะโช้คเดิมสปริงปีกนก แล้วก็กันโคลงนะฮะคืนท่าน FC หมดนะครับเราใส่ช่วงล่างใหม่แน่นๆเลยนะครับตามที่น้ารีวิวเลยครับนึกถึงที่ ISUZU MU-X นะฮะนึกถึงน้าแป๊ะจากฟาร์ม mu-x ได้เลยนะฮะเบอร์ติดต่อน้าแป๊ะนะครับ 0995159263 ครับ Line ID นะฮะ PAE6586 ติดกันเลยนะครับทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะฮะอยากได้โปรเด็ดๆดีๆนะฮะเชิญครับ ทุกรุ่นทุกแบบนะ mu-x กระบะก็ขายนะครับทักหาโทรหาได้ยังไงคลิปนี้นะแป๊ะฝากไว้หน่อยนะครับพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ